มารับยายดาแล้ว
มาแล้วชุกบีดมารับยายดาแล้ว กู้ภัยมารับยายดาแล้ว
เหมือนทำรับพระจริงๆทำไงวะ
<laughs> มาสองคันเลย เดินเดินเอียงๆหน่อย เดินก้มๆเงยๆหน่อยเขาจะได้ไปส่ง <laughs> คันคานไป ล้มๆคันคานไป <laughs> คานไป
มีมารับยายดาจริงๆด้วย
เขาจะได้ไปส่ง เออ เดินกระเพกกระเพกหน่อย กระเพกกระเพก
Everything okay?
เอาทำไมล่ะ <laughs> ทำไมไม่รอให้เขาไปส่ง
Can't walk anymore, you just tell us. If you can't walk anymore, you just tell us. Okay? You want sit that lift. Right now.
พี่วิ่งไปรับแล้วให้ขึ้นไหม ขึ้นได้ไหมเนี่ย <laughs> เขาจะเอาพี่ดาขึ้นเหรอ
I will just go up, turn around, come back down, and pick you up. Okay?
Okay, thank you. <laughs> จะกระพีมันรับจริงๆเลย <laughs>